สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ อันนี้รถ FELT นะฮะ ถ้าใครสนใจนะลองทักมาได้นะฮะเขาจะเป็นตัวรหัสอยู่นี้นะฮะเนี่ย E 724นะฮะตรงนี้ E 724นะฮะก็คือว่าถ้าอยากได้นะลองทักไลน์ผมจะปักเบอร์ไลน์เบอร์โทรแล้วก็แผนที่ของที่ตั้งนะฮะไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะตอนดูคลิปแล้วอยากดูรายละเอียดอะไรนะฮะให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะฮะ description หรือคำอธิบายใต้คลิป นะฮะกดคำว่าเพิ่มเติมนะฮะมันมีคำว่าเพิ่มเติม อยู่ใต้คลิปกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งออกมาพรึบเลย ละเอียดยิบเลยนะฮะ ละเอียดยิบกว่าที่อยากจะรู้อีกนะฮะ บางทีบางคนอยากรู้อะไรอยากรู้แค่เบอร์โทรอยากรู้แค่นี้ผมมีให้หมดเลยนะฮะทั้งที่ตั้งทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งเบอร์ไลน์ทั้ง add ไลน์ทั้งรายละเอียดต่างๆนะฮะ เพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะดูคลิปแล้วเข้าไปดูให้ชัดๆนะฮะ นี่นะฮะก็อย่าข้ามนะฮะขออนุญาตดูแล้วก็ค่อยๆดูไปนะฮะ เนี่ยผมจะถ่ายดูอย่างนี้นะฮะเนี่ย105นะฮะชุดขับ นะฮะ นี่ ราคาเดี๋ยวมาถามเอานะฮะเพราะว่า มีหลายคลิปนะที่ผมถามราคาให้แล้ว อันนี้ผมรีวิวตัวให้ดูเลยนะเป็นคาร์บอนนะฮะเนี่ย เป็นคาร์บอนนะคาร์บอนผมบอกได้เลยว่าที่นี่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะฮะ คันละ 30,000 กว่าบาท เป็นคาร์บอนเต็มคันนะฮะเนี่ยมีเบอร์ นี่นะฮะ full คาร์บอนนะฮะทั้งหมดเลย นี่นะฮะดู เบรกเป็น105นะฮะ ชุดขับเป็น105 groupset นะฮะก็คือมีทั้งเบรกแต่มือตบไม่ใช่นะมือตบใช่ไหมใช่นะฮะ มือตบก็105นะฮะ เป็นรุ่นเก่านะฮะ105รุ่นเก่า นี่นะฮะ ถ้าเป็นคาร์บอนที่นี่ก็ตกประมาณ 30,000 กว่าบาทนะฮะมี 20,000 ไปปลายอยู่นะฮะบางทีอยู่ที่สภาพนะฮะ แต่คันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่านะ ถ้าผมเดาก็ประมาณ 30,000 33,000 34,000 ประมาณนี้นะฮะ หรือไม่ก็กลับไปดูคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะฮะมีบอกนะฮะผมถามราคาให้หลายคันเลย นี่นะฮะ เห็นสมาชิกหลายท่านนะฮะบอกว่าให้ช่วยถ่ายให้ดูเป็นคันๆนี่นะฮะดูไปเลยนะฮะจุใจ คันเดียว นะฮะแต่จริงๆมีเป็นร้อยเลย ตรงนู้น นะฮะ อ่ะบนราวก็มีสีเหลืองนี้ก็สวยนะฮะ อันนี้ FELT นะฮะ FELT สำหรับคนที่ชอบนะฮะดูกัน ฟังเสียงนี่นะ ตรงนี้พอดีมันติดถนนนะฮะก็จะมีรถใหญ่วิ่งเยอะนิดนึง นะฮะทำให้มีเสียงรบกวนนิดนึงไม่เป็นไรนะ แบบ เป็นแบบสดๆสบายๆนะฮะเรียวๆนะฮะ นี่นะฮะ เสียงดุมนะฮะดังดีนะฮะลั่นดี เสียงดุมลั่นๆอย่างนี้ก็เพราะดีนะฮะแต่ง ขับไปไหนคนเดินถนนเขาจะรู้นะว่าจักรยานมาแล้ว เดี๋ยวมาดูคันอีกต่อนะฮะอีกคันหนึ่ง